มาแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่ในตอนนี้
จริงๆเซนก็รออยู่พี่เดย์
ครับผมอ้าวรออะไรล่ะครับตอนนี้ขอต้อนรับเลยดีกว่าครับ
เออ กับน้องเอมสาธิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เซนแล้วก็พี่เดย์ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการจริงๆน้องน่ารักมากมาแล้วก็อยู่กับเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ะ ค่ะ
อืม
แฟนคลับก็ตามมากันโอ้โหเยอะมาก
เอาละฮะอีกหนึ่งศิลปินนะที่มีคนขอเพลงมาเยอะมากๆนะครับ
คึกคักอ่ะ อืมเยอะที่สุดเลยอะ
ใน ไลน์ แอดของเรา
ถูกต้องเชื่อว่าวันนี้หลายคนก็มาตามนัดนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ใช่แล้ว
อืมน้องเอมเขาบอกจำได้ทุกคน
จำชื่อได้เมื่อกี้เช็คชื่ออยู่เลยค่ะว่าใครช่วยกันขอเพลงบ้าง
อ่าเอาละฮะ
อ๋อ เฮ้ยถ้าความน่ารักเนี่ยคือไม่ได้จำได้แค่ชื่อนะพี่เดย์รู้ถึงอาชีพ
ครับผม
เอ้ยอย่าพูดไปเดี๋ยวเขากลัวหนู แต่หนูจำได้จริงๆ
<laughs> โอเคอ่ะวันนี้มาฝากหนึ่งซิงเกิล
เออ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ปล่อยมาสักพักแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ปล่อยมาประมาณปลายเดือนมีนาคมอะค่ะ ต้นเดือนเมษาประมาณนี้ค่ะก็สามเดือนกว่าๆแล้ว
อ๋อ อืม กำลังดี
ครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังไม่เคยได้มาเยี่ยมเยือนเลยที่นี่ก็เ
ครับผม
อืม
ป็นโอกาสดีที่มาที่ใหม่ด้วย Lido Connect ตรง
นี่ถูกต้อง
ใช
นี้ค่ะ
เลยนะฮะมาได้ถูกเวลาจริง
่
ใช่แล้ว
ถูกเวลาถูกเวลามากๆมาที่ Flex ในวันนี้
ๆมาพร้อมกับ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่คึกคักมากๆอีกหนึ่งวัน
ค่ะ จริง
นะครับผมแล้ววันนี้น้องเอ็มของเราก็มาที่นี่นะฮะอ่ะมาพูดถึงเพลงนี้หน่อย
ค่ะ
เริ่มต้นมายังไงครับสำหรับเพลงนี้สำคัญอยู่ไหม
อืม
คือเริ่มต้นเลยเอ็มเป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วที่เป็นฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี คือกระแสมันมาแรงมากค่ะ
ครับ
แล้วตอนที่เราอยู่ค่ายเก่าเรายังไม่มีโอกาสได้ทำเลยยังไม่มีโอกาสได้ลงมือทำเพลงที่มันเป็นสไตล์เอ็มจริงๆ
อืม
อืม
พอพอเราหมดสัญญาปุ๊บเราย้ายบ้านเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ลองดูดีกว่าสักทีหนึ่งไม่เป็นไรผลตอบรับจะดีจะไม่ดียังไงเราขอได้ลองทำ
ครับ
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้สำคัญอยู่ไหมเอ็มได้ลงไปช่วยพี่แม็กในการดูเนื้อเพลงด้วย แล้วก็เล่าจากประสบการณ์ชีวิตเราด้วย
อ๋อจริงเหรอ
พี่แม็กก็เลยรู้สึกว่าใครนะจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตได้ดีเท่าคนที่ผ่านมา
อ่
อืม
พี่แม็กก็เลยหยิบเรื่องตรงนี้มาเขียนเป็นเพลงนี้ค่ะ
า หมายความว่าน้องเอ็มเคยผ่านประสบการณ์ที่มีคำถามว่าแบบเรายังสำคัญอยู่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วเพลงนี้แล้วคำคำนี้เป็นคำที่เอ็มปรึกษาพี่แม็กจริงๆเลยชีวิตจริงว่า
อืม
เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ที่ผ่านมานะ ผู้หญิงอะมักจะมีคำถามนี้ค่ะว่าเรายังสำคัญกับเขาอยู่ไหม
อืมซึ่งจริงๆอ่ะพี่เดย์
อืม อืม
น้องเอมใช่ไหมคือเราในส่วนที่เป็นผู้หญิงอ่ะคือผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีเซนส์ไง
<laughs> เห็นไหมผู้ชายเงียบเลยค่ะเพราะเรื่องแบบเนี้ย
เออเงียบไปเลย
ผมก็ไม่รู้ผมรู้คุณคุยอะไรกัน
<laughs> เวลาที่เขาเปลี่ยนไปนิดเดียวเนี่ยรู้เลยแล้ว
ค่ะ ใช
อืม
ก็ตั้งคำถามนี้
่
ซึ่งก็ตรงกับเพลงนี้พอดีเลย
อืม
อืม เป็นเรื่องราวอย่างนี้นี่เองนะคะสำคัญอยู่
ค่ะ
ครับผม
ไหม ประมาณสามเดือนก็เลยกลายเป็นช่วงเวลาที่กำลังดีที่ทุกคนเนี่ยร้องได้เลยนะสำคัญอยู่ไหมเนี่ยเออ
อืม ถูกต้อง อ่ะพูดถึงเนื้อหาไปแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
เรื่องของแนวเพลงบ้างพอคุยกับพี่แม็กซ์แล้วยังไงบ้าง ได้ออกมาเป็นเพลงแบบ อาร์ แอนด์ บี
ใช่คือพี่แม็กเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงเพลงเรียกว่าเพลงหวานๆซึ้งๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพลงอกหักอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่งได้ดีมากไม่รู้ทำไมพอเพลงนี้เราก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแนวจากเอ็มเคยทำป๊อปมาก่อน
อืม อืม
ตอนที่อยู่ค่ายเก่าอะค่ะแต่ใส่กลิ่น
อืม
อาร์ แอนด์ บี ไปแต่ยังไม่จ๋ามาก
อืม
คราวนี้รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะทำมัน niche ขึ้นเราก็เลยลองดูแนวนี้ที่มันเป็นฮิปฮอปแล้วก็ อาร์ แอนด์ บี แล้ว
อืม
อืม
ก็ป๊อป
อ๋
ก็มาผสมกันใช่ค่ะแล้วก็ใส่ดนตรี
คือสามอย่างรวมกัน
trap เข้าไปด้วยถ้าได้ยินดนตรีข้างหลังมันจะมีความตึกมีความหนึบอยู่ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ความเหนือสไตล์ของ trap อยู่หน่อย
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะผสมผสมกันลงตัวเลยนะคะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย Fly Away ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น้องเอมก็มีส่วนร่วมเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เป็นเพลงรวมค่ะ
ๆอืม
อ่า
เป็นเป็นเป็นเพลงเหมือนเพลงเปิดค่ายเราด้วยว่า
เปิดค่าย
ค่ะ
ค่ายเราเป็นแบบไหนค่ายเราเป็นคนที่รวมคนที่ชอบดนตรีเดียวกันแนวเดียวกันมาอยู่ด้วยกันคน
อืม อ่า
อืม
ที่มีความฝันเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอ่ะแล้วพอมาสำคัญอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
feedback จริงๆไม่น่าจะต้องถามอะนะดูแล้ว
<laughs> ก็จริงๆต้องบอกว่า
อ่ะไหนๆมาแล้วก็ต้องพูดกันหน่อย
ค่ะ
ดีดีกว่าที่คาดนะคะคือเราก็มีแฟนแฟนคลับที่คอยสนับสนุนอยู่แล้วแหละที่ตามสนับสนุนแล้วก็มีแฟนเพลงที่มาชื่นชอบเพลงไม่ว่าจะเจอเพลงเอ็มที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่คลื่นเปิด
อืม อืม
อืม
หรือว่าตามมินิมาร์ทอย่างที่พี่เซนบอก
อืม ที่เจอเยอะมาก
ก็จะถ่ายแล้วก็จะแชร์มาให้เราเราก็เห็นทุกครั้งเรารู้สึกดีใจนะเราอาจจะไม่ได้ไปเจอทุกๆคนด้วยตัวเอง
อ่า อืม อืม
แต่เอ็มก็ขอบคุณทุกครั้งที่ช่วยกันเปิดใน YouTube
ค่ะ
ช่วยกันขอเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความสุขที่ได้เห็นผลงานเราถูกเปิด
อืม
อืม
แล้วคนก็ยอมรับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยพี่เดย์ไม่ให้หลงรักได้ไงเอาจริงป่ะคือเอาจริงเซนรู้จักกับน้องเอมาสักพักแล้วไม่
<laughs> สามสี่ปีแล้ว
วันนี้เห็นละเอียดเห็นป่ะเขาเป็นคนละเอียดอะแล้วคือแบบ
<laughs>
ดูสิว่าคุณจะบอกสักพักเขาบอกเลยสามสี่ปี
เป็น กลัวผิดไงเอ
<laughs>
อคือน้องน่ารักมากเราเคยไปทำงานด้วยกันแล้วเซน
ครับ
ค่ะ
จำได้ว่าตอนนั้นไปอังกฤษน้องยังมีแฟนคลับที่นั่นเลยอะ
อืม
ตามไปถึงนู่นคือหมายถึงว่ามีแฟนคลับที่อยู่ที่นู่นแล้วก็ตามมาเจอ
ใช่ตอนนั้น ตอนนั้น ใช่คือจำได้ว่าแบบเรานอนเตียงเรานอนด้วยกันทั้งที่เราไม่สนิทกันแล้วก็เลย
ครับ
เออ
สนิทกันเลยกับพี่เซน
อ๋
อ่
ค่ะ
อ
าตอนนั้นไปทำงาน
ใช่ ใช่
ครับ
สัมภาษณ์หนังจริงๆน้องทำงานหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงที่แบบเออ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โดดเด่นอยู่แล้วเป็นแชมป์ เอ เอฟ สิบเอ็ด แล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นพิธีกรเป็นนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยยังมีอะไรที่อยากทำอีกไหม
เออ
อืม
เกือบจะครบทุกอย่างอย่างตอนนี้
เออครบแล้วอ่ะ
ที่อยากทำจริงๆชอบงานเบื้องหลังด้วยค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าถ้าถึงวันหนึ่งอายุเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะผันตัวไปทำเบื้องหลัง
อืม อืม
เป็นคนที่ชอบไม่ว่าจะเป็นด้านละครหรือว่าด้านโทรทัศน์เพราะว่าที่บ้านเอ็มทำรายการทีวีอาจจะเป็นรายการมวยแต่เอ็มก็เติบโตขึ้นมาใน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 มุมที่คุณพ่อทำรายการทีวีคุณแม่ทำแบบรายการทีวีแล้วรู้สึกเราชอบตรงนั้นชอบความสดของของไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือทีวีรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์นะ
อ่า เออใช่
ที่
อืม
อืม
มันสดมันพลาดไม่ได้มันผิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจ๋งดีชอบ
อืม อ่า อืมโหน้องโตมากับแบบนี้แล้วก็ยังไปได้ไกลแน่ๆเลย
ต้องอ่ะมาพูดถึง
พูดถึงเอ็มวีไหม
เอ็ม วี กันหน่อยดีกว่าโอ้โหเห็น
ค่ะ
อืม
บอกไปถ่ายถึงฮ่องกงกันเลย
ใช่แล้ว
ยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ถ่ายปลายปีที่แล้วค่ะก็ตรงเนี้ยเอ็มเคยไปมาแล้วตรงที่เป็นตึกอะค่ะเลยรู้สึกว่ามันเป็น
ค่ะ
tourist spot ดีมัน
ไม่เคยไป
อืม
เป็น
เลยอ่ะ
มันเป็นที่ที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปแต่ว่าใน
จริง
เอ็ม วี อาจจะยังไม่ได้ใช้กันเยอะมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกพี่แม็กว่าพี่แม็กเราไปถ่ายตรงนี้กันดีกว่ามันสวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกองที่เรียกว่ากองโจร
อืม
กองโจร
อืม
เพราะว่า <laughs> เราก็ไปแบบ
<laughs> คือเราไม่เน้นไปแบบปุ๊บถ่ายเสร็จวาร์ปต่ออะไรอย่างงี้
เออไม่ไปขอ
ไม่เน้น ไม่เน้นไฟไม่เน้นอะไรใช้แสงธรรมชาติแล้วก็แบบพี่แม็กคือถือลำโพงเจ้าของค่ายถือลำโพงวิ่งตามแล้วก็
อ่า
เออ
มีตากล้องคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนแบบ
ค่ะ
home studio สนุกดี
อืมดูสนุกเพราะว่าแบบแอบเห็นเบื้องหลังแบบกลิ้งกับกันกับพื้นเลยอ่ะ
ชอบที่มันมีภาพแบบแบบเป็นเหมือน
และเย็น
เขาเรียกอะไรแบบดูเก่าๆอ่ะผมเรียกไม่
ถ่ายวิดีโอ
เป็น flashback
ถูกอ่ะ อ่าอ่าอ่า
เออเหมือนเป็นจินตนาการว่าตอนนั้นเราคบอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
คือ เออ
ถูกไหม
อยากจะตีมือ <laughs> แต่
อ๋อไอ้ผู้หญิงเขาเข้าใจกันได้ดีนะฮะผู้ชายอย่างเราก็จะงงๆกันอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะคุยอะไร
เหมือน คือ M เอ็ม วี ตัวนี้มันมันสื่อแค่ว่าวันนี้เราไม่มีเขาแล้วเราต้อง
อ่า
อ่า
มาที่นี่คนเดียวที่ที่เราเคยมาด้วยกัน
อืมขนลุกอ่ะ
อ๋อ
มันโดนเหรอคะพี่เซ
พี่พี่เดย์พี่เดย์พี่เดย์เขาโดน
ไอ้ภาพนั้นคือ flashback ก็คือเหมือนว่าผู้ชายถ่ายให้ใช่ไหม
flashback เราเรา
แบบ
อ่
มาเที่ยวกับเขาใช
นั้น ไม่ถ้าดูแวบ่คือถ้าตั้งใจดูจะเห็นแวบๆแล้วมีมีแขนผู้ชายด้วยใช่ปะ
า
ใช่
เนี่ยซึ่งจริงแล้วเซนว่าก็ทีมงานนั่นแหละ
ก็นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยวเขาคงไม่ต้องเอาแบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้น
เออเนาะก็จริง
เออเขาให้เราจินตนาการตามไปกับ
ถูกต้องค่ะ
เอ็มวีอ่า
เออ สนุกดีเป็น เอ็ม วี ที่จริงๆแล้วสวยนะเซนว่า
ขอบคุณค่ะ
เออลงตัวถึงแม้ว่าจะบอกว่าทำกันแบบ home studio แล้วน้องชอบเดินทางอยู่แล้วด้วย
คือ คือเอ็มรู้สึกว่าสมัยนี้ใครๆก็สามารถมีมิวสิกวิดีโอของตัวเองได้มันเปิดกว้างมากเลยค่ะกับยุคแต่ก่อนที่โอ้กว่าศิลปินคนหนึ่งจะมีเพลงได้ต้องเข้าค่ายอย่างเดียว
อืม ครับ โอ้ใช่
อืม
สมัยนี้โอเคคุณมีงบเท่าไหร่คุณทำตามที่คุณมี
ถูกต้อง อืม
อืม
เพลงคุณดียังไงคุณก็ไปได้เอ็ม
อ่า
เออ
เชื่อแบบนั้นนะ
จริง
ว่าไม่ว่าจะลงทุนเยอะมากกับลงทุนแค่แบบเท่าที่เรามีอะถ้าเพลงมันไปมันคือไป
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนแบบลุกขึ้นมาทำอะค่ะบางคนกลัวว่าแบบเราไม่มีค่ายเราทำเองจะเป็นยังไงรู้สึกว่าสมัยนี้คลื่นก็เปิดโอกาสนะยิ่ง
อืม อืม
ครับ
เพลงที่ศิลปินไม่ไม่ได้มีสังกัดอะค่ะคลื่นก็อยากจะเปิดอยากจะช่วยโปรโมท
อืมใช่ ใช่ใช่
อืม
อืม
เออมันเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นไปพี่เดย์เดี๋ยวเราไปทำเพลงกัน
ใช่ค่ะ เอออย่าเลยอย่าแย่งอาชีพหนูเลย
อยากฟังเซนร้องเพลงมากเอาตรง
ขอเป็นเต้นได้ไหมไม่น้องน้องเอมเดี๋ยวให้น้องเอมก็สอนเต้นน้องเอมก็เต้น
รออยู่
ได้ <laughs>
เก่งเออ
พูดแล้วนะต้องเต้นให้ดูด้วยกันทั้งคู่นะ
สอนได้
ก็เห็นในโซเชียลน้องอ่ะ
ไอ เอ็มเนี่ยไม่เท่าไหร่อยากเห็นตรงนี้แหละผมเชื่อว่ามีคนอยากเห็นด้วย
เซนเกรงใจอะอันนี้มันเป็นห้องกระจกต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึง
โอ้โหสถานที่มันเปิดขนาดนี้แล้วรอช้าอยู่ใหญ่อ่ะยังไงวันนี้นะครับผมสำหรับเพลงนี้สำคัญอยู่ไหม
นะพี่เดย์ เออ อืม
ค่ะ
นะครับก็มาฝากให้กับแฟนๆทั้งชาวเฟล็กนะครับแล้วก็แฟนของเอ็มด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ต่อจากนี้จะมีเพลงใหม่ซิงเกิลหน้าให้ต้องรออีกนานไหมคะเรื่องนี้สำคัญมาก
ไม่นาน ไม่นานค่ะเพราะว่าได้ลงมือทำกับพี่แม็กไปแล้วมีชื่อเพลงแล้วด้วย
อืม อ๋อเรียบร้อย
อืม
แต่
จริง
แล้ว
บอกไม่ได้ตอนนี้ยังบอกไม่ได้มีชื่อเพลงแล้ว
เหรอ มันเป็นแนวไหนอะแนวไหนอะแนวรักอีกอะดิ
เออไม่เชิงค่ะไม่เชิงไม่เชิงก็จะเกี่ยวกับความรักนี่แหละแต่ก็จะพูดคนละมุมกันเลย
ก็ อ่
อืม
จะพูดคนละมุมกับสำคัญอยู่ไหมเลยแล้วก็ได้เริ่มลงมือเขียนบ้างแล้วแต่พี่แม็กเขาเพิ่งไปถ่าย
า ค่ะ
เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นมา
แล้วเราไปด้วยไหม
อืม
เราไม่ได้ไปเราก็เลยรออยู่ประเทศไทยบอกพี่แม็กกลับมาเมื่อไหร่นะลุยกันต่อ
อืม
มีดนตรีแล้วรอแบบรอเนื้อรอใส่แรงบันดาลใจหลายๆอย่างลงไปเพิ่มเติมค่ะ
รอรอ ได้
อืม
ก็น่าจะได้ฟังกันไม่ไม่นานมาก
พี่เดย์กับเซนก็รอเหมือนกันโอเคนะ
ครับผม อ่ะยังไงรอติดตามแล้วกัน
ขอบคุณค่
เรามาที่
ฝา
ะ
นี่
กถึงค่ายของเราหน่อย
ค่ะ
อืม
ค่ายใหม่ของเราเห็นมีศิลปินเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ก็ฝากค่าย Flyway ด้วยละกันนะคะก็จริงๆมีหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นยักษ์คู่ที่เป็นศิลปินฮิปฮอป
อืม ครับ
อืม
จะเป็นแรปดุๆหน่อย
อืม
ต่อมาก็จะเป็น Mark เอ็น ที เค ก็จะเป็นผู้ชายฮิปฮอป แล้วก็เป็นมังกร อาร์ แอนด์ บี เลยจ๋าเลยคนนี้จะเป็นสายร้องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็มานี่เหมือนกัน
อืม
ใช่เดี๋ยวมังกรมาวันที่แปดมั้งคะไม่แน่ใจประมาณนี้
มังกร ใช่ไหม นี่ นี่เขาจำคิวคนอื่นได้ด้วยนะสุดยอดเลยอะ
<laughs> ผมกำลังนั่งนึกอยู่เฮ้ยทำไมเขารู้ถึงขนาดแบบ
เป๊ะมากเอาจริงๆฉันว่า
ไม่ใช่
รู้คิวด้วย
คิวตัวเองยังไม่รู้ชัดขนาดเนี้ย
หนูเห็นข้างหน้าจอพอดีหนูเลย
อ๋อ
อ๋อ
บอกอ๋อเดี๋ยวเพื่อนหนูมาที่นี่ แล้วก็มีรอนบีนะคะพี่โน่ก็จะเป็น เอ่อเป็นพี่ใหญ่ละกันเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีฝันอีกหนึ่งคนที่อายุเยอะแล้วแล้วก็
อืม
อืม
ไม่ทิ้งความฝันตรงนั้นอยากจะกลับ
อืม
อืม
มาทำเพลงพี่โน่เนี่ยไปลุยงานโรงแรมมาตลอดเลยแต่ว่าความฝันเขาแต่เด็กคือเขาชอบทำเพลงฮิปฮอป
อ๋
อ่า
ค่ายเราก็เลยโอเคพี่โน่ถ้าเราคุยกันแล้วมันคลิกอย่างเงี้ยก็อยากพี่โน่ได้มีพื้นที่ตรงนี้แหละมา
อ
อืม
ปล่อยเพลงของพี่โน่ไม่ว่าผลตอบรับจะดีหรือไม่ดียังไงสุดท้ายแล้วพี่โน่ได้ลงมือทำ
อืม อ่ะ
และ
อืม
นี่เป็นสิ่งสำคัญ
เพลงก็ดีมากๆด้วยฉะนั้นก็ฝากทางค่ายนะคะยังไม่หมดเดี๋ยวก็จะมีต่อกันเรื่อยๆเลยปลายปีนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อจะเต็มเลยนะคะแต่ละคนก็คุณภาพทั้งนั้นเลยอะแต่วันนี้ก็น้องเอมนั่นแหละถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้ของเรา
ใช่ค่ะ
ถูกต้องสิครับมาที่คลื่นของเราขนาดนี้แล้วก็มาฝากซิงเกิลนี้สำคัญอยู่ไหมให้กับแฟนๆ
เลยนะคะ ถูกต้อง อืม
Flex ได้ติดตามกัน
ค่
ค่ะ
นะครับผมอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงแฟนๆของเราอีกไหมฮะ
ะ ช่องทงช่องทางเดี๋ยวจะมีนี่คอนเสิร์ตอะไรไหม
ตอนนี้ไลฟ์กันอยู่ใน Facebook ด้วย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ก็ฝากแล้วกันนะ
แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน
ฝากเลย
คะเพลงซิงเกิลสำคัญอยู่ไหมแล้วที่สำคัญคือทุกคนสำคัญกับเอมม่าจริงๆแล้วก็ขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดหรือว่าที่ไหนที่ช่วยกันขอเพลงค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
อืมไม่ได้ขออย่างเดียวเนี่ยมาถึงนี่เลยก็มีนะเดินทางมาจาก
อืม
<laughs>
ต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
น่ารักมากๆอืม
โอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณแล้วกันนะครับผม
ค่ะ อ่ะ ก็ขอบคุณน้องเอมนะคะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ฟังหลายคนเนี่ยก็รออยู่แล้วตั้งแต่เช้าเลยนะคะสำคัญอยู่ไหมจากน้องเอมสาธิดาค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ถูกต้อง
ขอบคุณค่
น้องเอม
ขอบคุณครับเอาไว้ซิงเกิลหน้าอย่าลืมมาฝากกับเราที่
ะ
Flex หนึ่งร้อยสองจุดห้าอีกนะ